สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สมุทรปราการครับ มีพื้นที่แล้วก็มีปัญหาของพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับขยะ แล้วก็ปัญหาแรงงานนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเมื่อเราแวะลงมาที่สมุทรปราการแล้ว ผมก็พยายามอยากจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เดี๋ยวจะแวะไปแล้วก็เอาบัตรสมาชิกไปมอบให้ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องประชาชนอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการที่ผลักดันให้ พรรคการเมืองในประเทศไทยอย่างพรรคก้าวไกลเป็นพรรคมวลชนก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ตัวเองอย่าร้องไห้สิเขาตื่นเต้น มายืนด้วยกันมาเขาจะรู้สึกว่าอินเขาเพราะหนูร้องไห้ไง
อยู่ที่นี่กับเราแล้วที่ร้านของคุณบอยนะครับสติ๊กเกอร์ทำบัตร Membership มาให้ครับ ตอนนี้ต้องขอมอบให้กับคุณบอยเต็มที่ต้องขอขอบคุณที่เป็น สมาชิกของพรรคก้าวไกลนะครับ เพราะว่าการที่เรามีสมาชิกเนี่ยก็ทำให้เราเป็นพรรคที่เป็นพรรคมวลชน
ครับ
แล้วก็สามารถขับเคลื่อนเพื่อประชาชนได้ด้วยจริง ๆ ทั้งในเรื่องของไอเดีย
ใช่
ทั้งเรื่องของเวลาทั้งเรื่องของทรัพยากรทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเป็นหนี้บุญคุณ
ครับ
กับทุนใหญ่ ก็ต้องขอบคุณคุณบอยมาณที่นี่ด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณ พี่ดูแฟนผมสิครับตาไหลไม่หยุดเลยนะ
ขอบคุณมาก
ไม่รู้ว่าตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นโอเคนะครับ
เฮ้ยพี่ตื่นเต้นพี่
ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ก็
อันนี้คือ
เอาอ่ะ
โฆษณาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งพี่
คือผมอะจริงๆแล้วผมเคยทำสติกเกอร์แจก
โอเคในธรรมชาติใช่ไหมธรรมชาติ
ใช่คือแบบด้วยความที่ว่าเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย
อ๋อ
ผมเคยคิดแล้วว่าวันหนึ่งอะผมอยากให้พี่มานั่งยืนตรงเนี้ย
อ๋อครับ
อย่าพูดร้องไห้
อ๋อได้ก็ยินดี
คือแบบ ดีใจมากพี่
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากไม่ เป็นไรครับหน้าที่ผมอยู่แล้วครับต้อง ลงพื้นที่สม่ำเสมอ
ครับ
A few inches later.
วิสารฝันพนิดาเป็นนักข่าวแล้วสวัสดีค่ะท่านผู้ชมขณะนี้นะคะเรากำลังรายงานข่าวอยู่ที่ <laughs> พี่ก็เล่นด้วยอ่ะเอาปะ
บางโพง
บางโปรง
โปร
บางโปรงของเรานะคะได้พี่ทิมมาเยี่ยมเยียนแล้วก็มามอบบัตรสมาชิกใบที่2แล้วนะคะ
ครับ
จากเป้าหมายนะคะที่เราบอกกันไว้ว่าปีนี้เราจะมีสมาชิกให้ครบ 100,000 คนนะคะ
ครับ
นี่1 ใน 100,000 คนจะเป็นคนที่ได้รับบัตรจากพี่ทิมสวัสดีค่ะคุณนันพัฒน์ สวัสดีค่ะมีจดหมายมาส่งค่ะมีบุรุษไปรษณีย์เอาของมาฝากด้วยวันนี้
ลุงว่าไงครับ
นี่
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เซอร์ไพรส์มาก
กล้องนี้ครับ 1 2 3โอเคครับ
โอเค
นึกว่าจะส่งทางจดหมาย
บางทีก็จะมาเองครับ
ไม่ตอนแรก
จังหวัดต่อไปลองดูว่าจะไปเซอร์ไพรส์ที่ใครเดี๋ยวลองจับฉลากไปเรื่อยๆ
ใช
ขอถ่ายรูปหน่อยพี่ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
่ นี่ บัตรเวอร์ชั่นใหม่ด้วย
ดีครับดีครับก็ขอบคุณมากเลยเพราะว่า
ขอบคุณแม่ ขอบคุณมากยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวก้าวไกลค่ะ
เราพยายามจะทำเป้าให้ได้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศให้ได้ก็